ตั้งแต่ไหนแต่ไร ไฟคือสิ่งที่มนุษย์รู้ดีว่ามันคือดาบสองคมอย่างแท้จริง หากใช้มันในทางสร้างสรรค์ มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสิ่งต่างๆ แต่หากเราใช้ไฟในทางตรงกันข้าม มันก็จะกลายเป็นอาวุธที่โหดร้ายและทารุณที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับต้นกำเนิดของระเบิดเพลิงที่สามารถผลิตได้ด้วยตัวคุณเอง ระเบิดเพลิงโมโลตอฟค็อกเทล ระเบิดเพลิงโมโลตอฟค็อกเทลเป็นอาวุธระเบิดเพลิงชนิดหนึ่งที่ใช้การขว้างด้วยมือ สร้างขึ้นจากภาชนะที่หาได้ทั่วไป เช่นขวดเหล้าและบรรจุสารไวไฟที่ติดตั้งฟิวส์ไว้ หรือโดยทั่วไปแล้วคือขวดแก้วบรรจุของเหลวไวไฟที่ปิดผนึกด้วยไส้ตะเกียงผ้า ระเบิดเพลิงโมโลตอฟมักเป็นอาวุธที่พบเห็นได้ทั่วไป เนื่องจากมันผลิตง่าย ใช้งานง่าย มีการใช้งานตั้งแต่อาชญากร ผู้ก่อจลาจล นักเลงฟุตบอล กองโจรในเมือง ผู้ก่อการร้าย และแม้แต่ทหารปกติ ที่มาของชื่อโมโลตอฟค็อกเทลได้รับการตั้งชื่อโดยชาวฟินแลนด์ในช่วงสงครามฤดูหนาว โดยชื่อดังกล่าวเป็นการดูถูกรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพโซเวียตวยาเชสลาฟโมโลตอฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่างสนธิสัญญาโมโลตอฟ ริบเบนทรอปที่ลงนามเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในยุคแรกระเบิดเพลิงโมโลตอฟคือขวดแก้วที่บรรจุสารไวไฟ เช่นน้ำมันเบนซิน แอลกอฮอล์ หรือส่วนผสมคล้ายกับระเบิดนาปาล์ม และแหล่งกำเนิดประกายไฟ เช่นไส้ตะเกียงผ้าที่ลุกไหม้ ซึ่งติดอยู่บริเวณจุกขวด โดยที่ไส้ตะเกียงมักจะแช่ในแอลกอฮอล์หรือน้ำมันก๊าซ ในทางปฏิบัติแล้ว ไส้ตะเกียงหรือไม้ขีดไฟจะเป็นตัวจุด และเมื่อผู้ใช้ปาขวดพุ่งไปที่เป้าหมาย เช่นยานพาหนะหรือป้อมปราการ เมื่อขวดกระแทกและแตกออก เมฆละอองเชื้อเพลิงและไอระเหยจะจุดประกายด้วยไส้ตะเกียงที่ติดไฟอยู่ ทำให้เกิดลูกไฟขึ้นในทันที ตามมาด้วยเปลวไฟที่ลุกลามจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงตามพื้น ระเบิดเพลิงโมโลตอฟค็อกเทลถูกนำมาใช้ในสงครามเป็นครั้งแรกในสงครามกลางเมืองสเปน ระหว่างเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึงเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนที่พวกมันจะเป็นที่รู้จักในชื่อโมโลตอฟค็อกเทล ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นายพลฟรานซิส ฟรังโก ได้สั่งให้กองกำลังชาตินิยมสเปนใช้อาวุธต่อต้านรถถังที ยี่สิบหก ของสหภาพโซเวียต ที่ในขณะนั้นสนับสนุนพรรครีพับลิกันสเปน ในการโจมตีที่มั่นของชาตินิยมเซเซยาใกล้กับโตเลโด สี่สิบ กิโลเมตร ทางใต้ของกรุงมาดริด หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มใช้เชื้อเพลิงเบนซินธรรมดาหรือผ้าห่มที่ชุบน้ำมันมาทำระเบิดเพลิงของตนเอง ในอัตชีวประวัติของทอม วิททิงแฮม ทหารผ่านศึกจากกองพลน้อยนานาชาติ ได้เผยแพร่วิธีการทำระเบิดเพลิงของเขาในช่วงสงครามกลางเมืองสเปน โดยเขาได้เขียนไว้ว่า เราใช้ระเบิดน้ำมันที่ทำจากขวดแหยมแก้วหนักสองปอนด์แล้วเติมน้ำมันประมาณสามในสี่ของขวด จากนั้นใช้ผ้าม่านหนา ผ้าห่มครึ่งผืน หรือวัสดุหนักอื่นๆ พันไว้เหนือปากขวด แล้วมัดด้วยเชือกที่คอขวด และปล่อยปลายผ้าให้ห้อยไว้ เมื่อคุณต้องการใช้งานมัน ให้คุณทำการพลิกขวด เพื่อให้น้ำมันซึมเข้ารอบปากขวด และหยดลงมาที่มุมของวัสดุ จากนั้นก็พลิกขวดไปทางขวาอีกครั้ง แล้วทีนี้เราก็นั่งรอรถถัง และเมื่อเราอยู่ใกล้พอ เพื่อนของคุณจะจุดไฟที่มุมผ้าที่เปื้อนน้ำมันอยู่ จากนั้นเราก็โยนระเบิดของเราใส่รถถัง ขวดจะแตกออก และจะเผาล้อยางของรถถัง รวมไปถึงคาร์บูเรเตอร์ หรืออาจทำให้พลรถถังของศัตรูเสียสติ และวิ่งออกมาจากรถ นอกจากนี้ทอมยังได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า อย่าเล่นกับโมโลตอฟ พวกมันอันตรายมาก จากนั้นโลกก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองในอีกไม่กี่ปีต่อมา เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า สหภาพโซเวียตได้โจมตีฟินแลนด์ โดยเป็นที่รู้จักกันในชื่อสงครามฤดูหนาว ฟินแลนด์ได้พัฒนาการออกแบบและการใช้งานระเบิดขวดให้สมบูรณ์แบบ เชื้อเพลิงสำหรับโมโลตอฟได้รับการขัดเกลาให้เป็นส่วนผสมที่มีความเหนียวเล็กน้อย เช่นน้ำมันก๊าซ ทาร์ และโพแทสเซียมคลอเรต การปรับแต่งเพิ่มเติมรวมไปถึงการติดไม้ขีดไฟกันลม หรือกลุ่มสารเคมีที่จะจุดไฟเมื่อเกิดการแตกหัก ดังนั้นทหารของฟินแลนด์จึงไม่จำเป็นต้องจุดไฟที่ขวดอีกต่อไป จากรายงานของสำนักงานสงครามอังกฤษลงวันที่มิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้ตั้งข้อสังเกตว่ารูปแบบการรบของฟินแลนด์คือการปล่อยให้รถถังของโซเวียตสามารถเจาะแนวรับเข้ามาได้โดยรถถังที่เจาะเข้าไปนั้นจะถูกยิงด้วยปืนในที่โล่งและโดยกลุ่มชายที่ติดอาวุธด้วยระเบิดขวดที่อยู่ในป่าและหมู่บ้าน ซึ่งสาระสำคัญของการรบแบบนี้คือการแยกยานเกราะออกจากทหารราบทำให้รถถังของโซเวียตทุกคันมีจุดบอดหลายจุดและเมื่อพวกมันหยุดนิ่งก็สามารถกำจัดทิ้งได้อย่างง่ายดาย เมื่อระเบิดเพลิงโมโลตอฟประสบความสำเร็จอย่างมากในที่สุดโมโลตอฟก็ถูกผลิตโดยบริษัทอัลโกเป็นจำนวนมากที่โรงกลั่นลาจามากิพร้อมกับไม้ขีดไฟซึ่งมีการผลิตรวมกว่า สี่แสนห้าหมื่น ขวดในช่วงสงครามฤดูหนาวโดยสูตรดั้งเดิมของโมโลตอฟของฟินแลนด์จะใช้ส่วนผสมของเอทานอล ทาร์และน้ำมันเบนซินในขวดขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ถัดออกจากสงครามโลกครั้งที่สองมาใน Modern Warfare กันบ้าง ในระหว่างการรบที่ฟาลูจาครั้งที่สองในปี สองพันสี่ นาวิกโยธินสหรัฐได้ใช้โมโลตอฟที่ทำด้วยน้ำยาซักผ้าหนึ่งส่วนและแก๊สสองส่วนเพื่อใช้ในการเคลียร์บ้านต้องสงสัย ซึ่งยุทธวิธีแบบนี้ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อยุทธวิธีของศัตรูในการทำสงครามกองโจรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุทธวิธีทรมานซึ่งมักส่งผลให้นาวิกโยธินสหรัฐเสียชีวิต แต่อย่างไรก็ตามระเบิดเพลิงโมโลตอฟเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยเหมาะสมนักสำหรับการทำลายกระสุนปืนครกฟอสฟอรัสขาวหรือถังโพเพนที่จุดชนวนด้วย ซี โฟร์ เนื่องจากมันอาจทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงโดยไม่จำเป็นแต่มันก็มีประสิทธิภาพในการเผาศัตรูที่กำลังสู้รบอยู่ มาที่สงครามในปัจจุบันระหว่างการบุกโจมตียูเครนของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบสอง กระทรวงกลาโหมของยูเครนได้แจ้งให้พลเรือนทำระเบิดโมโลตอฟซึ่งเรียกกันว่าบันเดราสมูทตี้เพื่อต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย อย่างไรก็ตามจากสูตรการทำที่ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้องค์กรควบคุมของรัสเซียฟ้องแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ฐานไม่ลบคำแนะนำในการเตรียมและการใช้งานระเบิดโมโลตอฟซึ่งทำให้ทวิตเตอร์ต้องเสียค่าปรับเป็นเงินกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ